คนรู้จักเหมือนกันที่แบบเป็นเพื่อนเราคบกันอย่างนี้
อ๋อ
สุดท้ายวันหนึ่งเขาก็ฮักกัน
อ๋อ
คืออะไรคือไม่ได้จริงๆ
คุณเป็นเอฟ
เป็น เอฟซี
ซีเมฆเจได
จะเป็น เอฟ ซี คู่จิ้น
เอาเว้ยเฮ้ยสาวๆตัดสินใจเป็นครั้งสุดท้ายว่าชอบผู้ชายคนนี้เปิดไฟไว้แต่ถ้าไม่ใช่ดับไฟ
ดับไฟ
ตอนนี้ดับไปยี่สิบสองคนเหลือแปดคนสุดท้ายอ่าลองไปดูซิว่าแต่ละคนเขาเปิดไฟดับไฟกันยังไง เฮ้ย นี่เนยคุณดับไฟ
พูดได้คำเดียวว่า
ทำไมฮะ
บ่มีอย่างมาพังทลายความฮักของสองเฮาได้
อ๋อ
คือ บอกกล้าเลย
คุณไม่อยากไปทำลาย
ตอนนี้แฮชแท็ก เมฆเจไดวิ่งเลย
อ๋อคุณยังไม่อยากทำลายจิ้นเขา
ใช่คือรู้จักมีคนรู้จักเหมือนกันที่แบบเป็นเพื่อนเราคบกันอย่างนี้
อ๋อ
สุดท้ายวันหนึ่งเขาก็ฮักกัน
อ๋อ
คืออะไรคือไม่ได้จริงๆถ้าวันหนึ่งอ่ะเราจะต้องออกมาแล้วเขาจะคบกัน
คุณ คุณต้านทานกระแสสังคมไม่ได้
ไม่ได้แล้ว
ตอนนี้ก็แฮชแท็กเจไดเมฆกำลังรันเลยตอนนี้
วิ่ง ลันเลยแล้วถ้าเราจะต้านไฟอยู่ก็คือด่าเลยอีเนยอย่างเงี้ยอีนี่เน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 ย
อ๋อด่าเลยคุณด่าเลย
คือเราทนไม่ได้จริงๆ
เอาไม่แน่วันนี้แล้ว
ก็เลยร่วมเลย
วันนี้คุณอาจจะไม่ได้คู่เดทแล้วแต่คุณอาจจะได้แบบว่า เอฟ ซีนะ
คู่จิ้นคู่ใหม่
จิ้นนะได้จิ้นนะเนิร์ดทำไม
ก็ชูป้ายไฟ
อ่าทำไมคุณดับไฟอ่ะ
นั่นแหละเขาดูสนิทกับเพื่อนเขามากอ่ะแล้วแบบ
อืม
เราไม่รู้ว่าเราเข้าไปแล้วเราต้องทำตัวยังไงอ่ะ เวลาแบบไปอยู่กับเขาหรืออะไรเงี้ย
แต่เขาคอนโดเขาอยู่กันคนละห้องนะ
หรือเราจะสาม
เลย triple
สามเลยเออสามเลยก็ตลกตลกดีแปลกๆ
มันแปลกๆมันรู้สึกไม่ค่อยส่วนตัวเท่าไหร่
อ๋อ โอเคแล้วแตงกวาคุณทำไมคุณดับไฟอ่ะ
หนูเป็นคู่จิ้นเขาสองคน
ฮะ
หนูจะเป็นคู่จิ้นเมฆเจได
เอฟ ซี
อ๋อคุณจะเป็น เอฟ ซีจะเป็นเอฟซี
เออจะเป็น เอฟซี
เมฆเจได
จะเป็น เอฟ ซี คู่จิ้น
เอาเว้ยเฮ้ยเอาเว้ยเกมพลิกด้วย อ่ะแต่หมิวคุณเปิดไฟ
น้องแบบไม่ได้ดูออกสาวแต่น้องดูเป็นผู้ชายสำอางเฉยๆแบบดูแลตัวเองหนูชอบผู้ชายดูแลตัวเองอยู่แล้วแล้วก็
อ่า
น้องอยู่ด้วยกันอ่ะหนูไม่ติดนะเพราะว่าตอนหนูอยู่มหาลัยก็เช่าบ้านอยู่กับเพื่อนก็อยู่แบบนี้ค่ะปกติเลย เผลอๆบางทีวันก็นอนห้องเดียวกันด้วยซ้ำกับเพื่อนผู้หญิงอะไรเงี้ยเป็นเรื่องปกติ
อ๋อ หุยคุณก็อยู่กับเพื่อนผู้หญิงเหรอโอ้จิ้นจิ้นผมจิ้น
ใช่ค่ะโอ้ย บ้า
ผมจิ้นอีกแล้ว
ขยันจิ้นอะไรนักหนา
จิ้นจิ้นอันนี้เป็นจิ้นอีกแบบไงหญิงหญิงไง
จินยูริยูริหญิงหญิง
ยูริไงยูริไงจิ้นเหรอคุณก็นอนกับเพื่อนผู้หญิงเหรอ
ใช่ ใช่แล้วก็ถ้าเขาแบบ
แล้วนอนแล้วนอนคุณนอนตัวติดกันเปล่าอ่ะ
ผู้หญิงเรื่องปกตินอนด้วยกันอ่ะอืม
ใช่ แล้วก็แบบ
อุ้ยผมจิ้นอีกแล้วอ่ะ ผมจิ้นง่ายโอเคพี่ชาคุณเปิดไฟอ่ะ
ชอบค่ะ หนูไม่ติดเลยเรื่องที่เขาอยู่กับเพื่อน
อืม
คือหนูเป็นคนที่เพื่อนผู้ชายเยอะมาก
อืม
ถ้าหนูสามารถสนิทกับเพื่อนเขาได้ ก็จะเป็นแง่ดีของเขา
อ๋อ
แล้วก็ถ้าไม่สะดวกเดี๋ยวหนูพาไปคอนโดหนูได้ไม่เป็นไร
อ๋อโอเคโอเคคุณไม่มีปัญหาถ้าไปดูแล้วเอ๊ะดูไม่ส่วนตัวฉีกมาคอนโดเราก็ได้
ไม่เป็นไร ใช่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 
อ่ากอย คุณเปิดไฟอ่ะ
ครับ ก็เท่าที่ดูน้องก็ไม่ได้ดูสาวอะไรขนาดนั้นแต่คือที่พี่อยากจะบอกหนูว่าหนูเป็นคนเก่งนะแล้วก็ ขอบคุณที่จะเดินมาปิดไฟพี่เพราะพี่รู้ว่าพี่ไม่ใช่สเปคน้องแต่พี่อยากจะบอกเฉยๆให้นะเดินมาสัมภาษณ์
โอ้ยเอาเว้ยเอาเว้ยนี่
เออ แค่นั้นแหละ
จะรู้ได้ไงว่าเขาจะเดินมาปิดไฟ
เออรู้เนี่ย
อ้าวก็เขาบอกว่าเขาชอบหมวยหนูไม่ได้หมวยไงหนู
อ่าแหมบอกไม่ได้นะบอกไม่ได้บอกไม่
ใช่ ใช่